สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ อ่ะ คลิปนี้พามารับชมนะครับ ของมันอีกแล้วนะท่านผู้ชม นี่นะครับทางใหม่นะลงไปชั้นล่างเลยนะครับอย่างลึกเลยนะ ดูนะ ลองทางใหม่นะครับคันแรกเลยนะครับผมเจ้าฮีโน่ ห้าร้อย นี่ปั๊มสายนะครับท่านผู้ชม ฟังเสียงอย่างโหดนะฮะ อยู่กับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับอยู่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ โอ้ อยู่กับป่าวันนะครับ เจ้าโม่นะฮะ ไอ้หนุ่มซามูไรนะครับผม กับงานตักดินใส่ดำหกล้อใหญ่โซนจังหวัดจันทร์นะครับ หรือว่ารถขุดรถบรรทุกจังหวัดจันทร์นะฮะ นี่เลยนะครับทางชันๆนะครับเปิดลงชั้นที่สอง ดูจะโหดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูกันนะฮะ ป่าวันนี่ขุดสระยังสวยงามเลยนะครับผม เอ๊แต่น้ำไม่มีออกนะฮะเอ๊เป็นหินกราบด้วยนะฮะ สุดยอดสุดยอด อยู่กับไอ้หนุ่มซามูไรนะครับผม Sumitomo นะฮะ เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ F หก นะครับผม แม่เฟี้ยวฟ้าวน่าดูนะครับผม ค่อนข้างจะเร็วนะครับ แหมอยู่ในฝนไม่ตกเลยนะครับ ทำงานได้สะดวกกัน เดี๋ยวชมกันแบบยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่ เทด้วยโอ้ใส่เยอะเลยนะฮะ เอา สัญญาณออกตัวนะครับ โอ้ฮีโน่สบายสบายอยู่แล้วนะครับ โอ้ชิวๆเลยนะฮะโอ้ใส่เยอะมากเลยนะครับ สบายสบายเลย เท่ในร่องสวนทุเรียนนะครับ วิ่งขึ้นเขาด้วย รถไถนะครับผมรถไถคอย standby บาด้า เอามาชมกันต่อนะฮะ ไอ้หนุ่มซามูไรนะครับผมกับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับปลูกทุเรียน กับขุมพลังนะฮะเครื่องยนต์ Isuzu ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เอา เจ้า Isuzu Deca นะครับ คิวที่สองโอ้โห โอ้เกือบไม่รอดนะครับ สุดจัด ใส่เยอะมากเลยนะฮะป่าวัน อ่ะมารับชมเจ้า Isuzu เอ็ม จี อาร์ สองร้อยสี่สิบ กันต่อนะครับ ตัวนี้นี่แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแรงม้านะครับรอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับน้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันกับอีกหนึ่งร้อยกิโลนะครับ บุงกีนี่เป็นถ้าบุงกีเดิมนี่ก็เป็น หนึ่งจุด หนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เอ ศูนย์จุดเก้า นะครับขออภัยนะครับท่านผู้ชม ศูนย์จุดเก้า อันนี้เป็นบุงกีเปลี่ยนใหม่นะครับหนึ่งคิว ช่วงล่างนะครับแบบช่วงล่างทั่วไปนะครับ roller เจ็ดลูกนะฮะแต่รองรับโซ่นี่คือเป็น roller หมดนะครับไม่มี carrier นะฮะ ข้างบนก็เป็น roller ข้างล่างก็เป็น roller นะครับข้างล่างเจ็ดข้างบนอีกสองก็เป็นแปด เก้าลูกนะครับ เป็นรถที่ มีความเร็วนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเจ้า Sumitomo นะครับ อ่ามาดูคันนี้นะครับ ใหญ่กว่าเพื่อนแรงกว่าเพื่อนนะครับสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ กับขุมพลังอีซูซุ <laughs> ก็เรียกว่าเจ้า forward forward นะครับ จะรอดหรือไม่รอดนะครับ มาดูกันนะครับ ป่าวันบอกจัดหนักจัดเต็มนะครับงานนี้ สำหรับหกล้อนะครับ remap ทุกคันนะฮะ ช่วงล่างใหญ่นะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นเป็นพวกฮีโน่นะครับเบรกแห้งกันหมดนะครับ ส่วนมากนะฮะ โอ้เป็นหินกาบนะครับ อ่ะจะรอดหรือไม่รอดนะครับมาชมกันนะครับมาลุ้นกัน เอาใจช่วยนะครับ โอ้เสียงยังโหดนะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับต้นประมาณสองปีนะฮะต้นเล็กๆต้นเล็กๆนะครับ ทีนี้เขาขุดสระแล้วไม่มีที่ไว้ดินนะครับก็เลยมาเทตามช่องร่องทุเรียนนะครับ อ่าขึ้นมาเติมน้ำมันก่อนนะฮะน้ำมันจะหมด โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกคลิปนึงนะครับผมเดี๋ยวรอให้เขาเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ